คนครับมากินก๋วยเตี๋ยวป.ประทีปดูดิ น้ำเข้มมาก เนี่ย น้ำตกอะมันต้องน้ำเข้มๆอย่างนี้เนี่ย ชิมแล้วก็แซ่บเลยนะ นี่ผมสั่งมาคอมโบเลยนะแบบสองถ้วยอ่ะซูมตอนเทหน่อย สองถ้วยเลย เนื้อ เปื่อยนะเนื้อเปื่อยพิเศษสองชาม ก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยไม่อร่อยต้องชิมตอนยังไม่ปรุงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ปรุง น้ำนี่เข้มเข้มนะเขาไม่ห่วงเลือดนะไม่ห่วงน้ำ ออกมาเป็นดำๆอย่างนี้เลย มาชิมกันก่อนแบบไม่ปรุงนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง พร้อมสวบหนึ่งสองสาม เยี่ยมเข้มข้น เนื้อพอดี